สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกแล้วครับแล้วก็มาในบ้านเรานะครับ ขณะนี้นะครับเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนานนะครับนะหรือว่าเป็นเงินเฟ้อถาวรของจริงกันแน่นะครับนะวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่ามันเหมือนกันนะหรือต่างกันอย่างไร แล้วขณะนี้เนี่ยมันเป็นตัวไหนกันแน่นะครับพูดถึงเงินเฟ้อนะครับต้องย้อนกลับไปในทศวรรษนะ1970 1980 ในสหรัฐนะจะเห็นชัดนะตอนนั้นเกิดวิกฤตเรื่องของน้ำมันนะแล้วก็ตามมาด้วยวิกฤตเงินเฟ้อ ซึ่งตัวเลขของเงินเฟ้อสหรัฐก็พุ่งเข้ามาถึงเลข2หลักทีเดียว ในช่วง ทศวรรษ 1980 นะครับแล้วก็ทำให้หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป จากผู้หญิงนะครับที่เคยทำงานเป็นแม่บ้าน อยู่บ้านนะครับดูแลลูกนะครับทำอาหาร นะครับแล้วก็ซักเสื้อผ้านะดูแลสามีและลูก ต้องออกมาทำงานนะครับเคียงบ่าเคียงไหล่นะกับผู้ชายนะในช่วง ทศวรรษ 1980 ก็แปลว่า1แรงเนี่ยหาไม่พอแล้วฮะเพราะว่าเรื่องของเงินเฟ้อ นะก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็มาทำงาน เพื่อจะ เรียกว่าจุนเจือครอบครัวนะให้อยู่ได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้น บทบาทสถานภาพของผู้หญิงนะในทศวรรษ 1980 ในสหรัฐนะครับก็เริ่มปรากฏออกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ครอบครัวหนึ่งก็ทำงานทั้งสามีภรรยานะเพราะว่าข้าวของมันขึ้นราคานั่นเองก็เกิดวิกฤตการเงินเฟ้อนะครับ ในเมื่อประมาณ40กว่าปีที่แล้ว ก็ตอนนี้นะครับก็กำลังจะบอกว่า สภาวะเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนมันจะกลับขึ้นมาอีกนะจากหลังจากที่ไม่เคยเกิดมานั่งร่วม40ปี นะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มกลับขึ้นมาอีก นะเพราะว่าในช่วง 4-6 เดือนที่ผ่านมาในสหรัฐอเมริกาก็ดีนะครับในยุโรปแม้แต่ในประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งในยุโรปอย่างเยอรมันนะก็เกิดเงินเฟ้อในรอบ29ปี แต่บรรดานายธนาคารกลางก็จะพูดกันนะครับว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราว ไม่นานนะ แต่พอมันผ่านไป6เดือนนะก็จะมีต่อท้ายว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ดูเหมือนจะยั่งยืนหรือคงทนถาวรนิดหนึ่ง ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นชั่วคราวหรือว่ามันจะเป็นคงทนถาวรแต่สรุปว่า นะเป็นมุมมองของบรรดานายธนาคารกลางนะครับมองว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวประมาณสัก กลางปีหน้าก็จะหายไปนะหรืออย่างช้าจะเป็นปลายปีหน้านะ2022อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐก็มาพูดถึงนะเรื่องของเงินเฟ้อว่าเป็นชั่วคราวนะประมาณกลางปีหน้านะก็น่าจะหายไปนะครับ ก็มาทำความเข้าใจว่าคำว่าเงินเฟ้อนะครับก็แปลว่าอะไรค่าเงินลดลง ก็แปลว่ากำลังซื้อของเงินเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปนะมันจะน้อยลงเช่น100บาทในปัจจุบันจะมีกำลังซื้อน้อยกว่า100บาทในเดือนหน้า น้อยกว่าใน100บาทในอีก3เดือนถึง6เดือนข้างหน้าก็คือค่าของเงินลดลงนั่นเองหรือผู้อย่างนึงก็คือราคาสินค้าต่างๆมันขึ้นราคา นะกำลังซื้อของเงินก็จะลดน้อยลงนั่นเอง มันไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนานนะครับที่บรรดานายธนาคารกลาง นะนักเศรษฐศาสตร์บางส่วนหรือกูรูต่างชาติบางส่วนเราคาดการณ์ว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่อาจจะยาวนานสักนิดนึง นะเริ่มตั้งแต่ประมาณเมษายนปีนี้ อาจจะไปถึงสิ้นปีหน้าเลยครับ2022ปีเศษปีครึ่ง เป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนานนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเงินเฟ้อถาวรของจริงนะเงินเฟ้อถาวรของจริงก็คือมันเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษนะ1970 1980 ในสหรัฐ นะเราก็ดูที่ตัวดอกเบี้ย นะที่ ธนาคารนะครับ ต่างๆปรับตัวขึ้นมาก็ปรากฏว่าเงินเฟ้อในช่วงทศวรรษ1980เนี่ยทำให้อัตราดอกเบี้ยธนาคารนะขึ้นมาถึง2หลักเลยนะครับตัวเลขเงินเฟ้อขึ้นไปถึง2หลักอัตราดอกเบี้ยธนาคารขึ้นไป2หลัก เพราะฉะนั้นตัวที่จะเป็นตัวบอกว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนานหรือจะเป็นเงินเฟ้อถาวรของจริงเนี่ย ก็ดูปฏิกิริยาการโต้ตอบของธนาคารกลาง นะครับแต่สำหรับพวกเราชาวบ้านเนี่ยชนชั้นกลางชนชั้นล่างเนี่ย มันก็คือเงินเฟ้อนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนานกับเงินเฟ้อถาวรของจริงก็คือเงินเฟ้อนะครับคือค่าเงินมันด้อยค่าลง ก็พูดง่ายคือมันกระทบกับเงินในกระเป๋าเรากำลังซื้อของเงินในกระเป๋าเราด้อยค่าลงนั่นเอง วิธีการทำอย่างไรในการรับมือเงินเฟ้อผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับนะก็อาจจะมีการทั้งซื้อของล่วงหน้านะครับหรือเก็บสะสมตัวป้องกันเงินเฟ้อหรือว่าซื้อหุ้นหรือพันธบัตรนะที่เหมาะสมกับเรื่องของเงินเฟ้อนะก็ใครยังไม่รับฟังก็พินิจมาดูนะ แต่โดยสรุปก็คือเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยนะว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนานหรือเป็นเงินเฟ้อถาวรของจริงเนี่ยมันอยู่ที่ปฏิกิริยาของธนาคารกลางที่จะ react ต่อมัน นะถ้าธนาคารกลางยังปล่อยอยู่เช่นนี้เขาก็มองว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวที่ยาวนาน จนกว่านะธนาคารกลางจะ react มันเหมือนในช่วง ทศวรรษ 1970 1980 ซึ่งต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อจะโต้ตอบกับเงินเฟ้อเพราะเป็นเครื่องมือเดียวนะที่จะสามารถต่อสู้กับเงินเฟ้อได้ แต่สำหรับชนชั้นกลางชนชั้นล่างอย่างเราท่านๆเนี่ยก็แปลว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยนะมันจะด้อยค่าลงแต่ไม่ใช่ว่าเงินไม่สำคัญนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดบางคนคิดว่าโอ้เงินเฟ้อมาก็เลยไปตุนทองคำนะหรือว่าตุนอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมองเห็นว่ามันเป็นตัว inflation hedge เป็นตัวป้องกันเงินเฟ้อจริงๆแล้วเนี่ยเงินสดยังมีความสำคัญอยู่ เพียงแต่ว่าต้องใช้มันนะครับในการซื้อของให้เร็วซื้อของให้มันล่วงหน้าที่ผมบอกไปแล้วคืออะไรที่ท่านใช้ในเดือนหน้าใน 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยท่านก็สามารถซื้อล่วงหน้าได้เลยนะเพราะว่าค่าเงินมันจะลดลง นะแต่ว่าถ้าเกิดประเทศที่มันโอ้โหเกิดเงินเฟ้อมโหฬารอย่างเวเนซุเอลาเนี่ยโอ้โหท่านดูสิท่านซื้อของแต่อย่างนี้เงินไว้กองเช่นนี้นี่คือลักษณะของเงินเฟ้อมโหฬารนะซึ่ง กูรู นะนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายท่านรวมถึงผู้มีชื่อเสียงอย่างคุณไมเคิลเบอร์รี่นะหรืออย่างคุณ แจ็คดอร์ซี่นะซึ่งเป็น CEO แล้วก็ผู้ก่อตั้ง Twitter CEO ผู้ก่อตั้งของ Square ซึ่งเป็นบริษัทที่ชำระเงิน นะ ออนไลน์อะไรเนี่ยนะครับนะก็พูดถึงนะเรื่องของเงินเฟ้อกำลังมาหรือจะเป็นเงินเฟ้อมโหฬารนะ แต่สำหรับสิ่งที่ผมมองก็คือว่ามันเกิดความผันผวน นะในทศวรรษนี้นะมันเป็นไซเคิลของมัน นะคือว่ามันยังมีความพลิกไปพลิกมานะระหว่างเงินฝืดกับเงินเฟ้ออย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไรก็แล้วแต่นะจะนิยามอะไรก็แล้วแต่ นะแต่บอกว่าเงินเฟ้อก็คือว่าค่าเงินมันด้อยค่าลงนะครับ มันสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าในช่วง 2021 2022 2023 เนี่ยมันจะมีการสิ้นสุดของไซเคิลวงรอบวัฏจักรใหญ่2วงก็คือวงรอบ90ปีตัวหนึ่งนะคือ ไซเคิลที่เรียกว่า Great Reset นะครับซึ่งจะครบรอบนะครับในช่วงปีนี้แหละครับ2021 2022 2023นี่แหละ นะซึ่งถ้าไอ้วงรอบของ Great Reset มาเนี่ยนะมันจะเกิดลักษณะของตลาดที่ร่วงลงมานะจะมีการปรับ นะเรื่องของ การเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินนะครับนะทำให้มันเกิดการปรับลงมา ที่เรียกว่า correction นั่นแหละครับ รวมถึงมันก็จะไปปรับเรื่องหนี้สินด้วยนะไอ้ไซเคิลวงรอบของหนี้สินนะซึ่งมันหนุนไอ้ตัวการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินตัวนี้อยู่เนี่ยมันก็จะปรับลดลงมานี่คือการสิ้นสุดนะไซเคิลวงรอบวัฏจักรแรกนะเป็นวัฏจักรใหญ่ในรอบ90ปี แล้วก็มีอีก cycle หนึ่งก็คือการสิ้นสุด cycle 40 ปีนะของวงรอบวัฏจักรเงินฝืดกับเงินเฟ้อซึ่งผมได้เล่าให้ฟังแล้วว่าการสิ้นสุดวัฏจักรเงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี 1982 นะมันเริ่มประมาณทศวรรษ 1970 นะมันเข้ามาถึงปี 1982 นะตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นไป2หลักนะอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางโต้ตอบเอาก็ขึ้นไป2หลักนะจึงเอาเงินเฟ้ออยู่แล้วมันก็สิ้นสุดนะวัฏจักรเงินเฟ้ออาจจะประมาณปี 1982 เพราะในรอบนี้เนี่ย40 ปีผ่านมานะมันก็สิ้นสุดวัฏจักรเงินฝืดนะในปีประมาณ 2022 นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องติดตามดูนะครับนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเรานี่ต้องป้องกันตัวเอง สำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมนะครับกลุ่ม ArjarnSek 5.0 ซึ่งจะมีการพูดคุยกันรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3หรือบ่าย 2 ครึ่งถึง3ครึ่งนะครับ ซึ่งจะพูดคุยกันผ่านออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Whoop Meeting นะครับท่านก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย โดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านมานะเข้ามาใน อีเมล address ผมนะครับอย่าส่งเข้ามาใน LINE นะครับท่านส่งเข้ามาใน LINE ผมก็จะแนะนำให้ท่านนะครับรบกวนส่งกลับไปในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit@gmail.com แล้วช่วยส่งข้อมูลมาให้ครบนะครับทั้งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพนะครับ นะผมจะได้นะสมัครนะอีเมลให้ท่านได้แล้วก็ ท่านจะได้รับสิทธิ์นะประโยชน์นะครับจากการได้รับ Meeting ID กับ Meeting Password ก่อนการประชุมนะ15 นาที นะเพราะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเอา Meeting ID กับ Meeting Password เนี่ยไปแปะไว้นะในชุมชนของ YouTube นะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะยกเลิกไปในที่สุดนะครับสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับสามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับตามอัธยาศัยนะครับเพื่อชุมชนตั้งอยู่ได้ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ